สวัสดีครับวันนี้เรามีข่าวจาก Grab มาคุยกันให้ฟังนะฮะ คือ Grab ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า partner คนขับเนี่ยแล้วก็คนที่จัดส่งอาหารและพัสดุเนี่ยตอนนี้มีมากกว่า100,000 คนแล้วนะ เขาบอกว่าตอนนี้ครับคือตั้งแต่ช่วงที่มีโควิดเนี่ยก็คือมีคนที่เข้ามาสมัคร Grab เยอะขึ้นนะครับมาดูข้อมูลกันดีกว่าครับ อันนี้นะครับข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คนที่ เขา ขับ Grab ครับเขาจะมีอยู่ 23% ที่ ให้บริการแท็กซี่นะครับ Grab แท็กซี่ Grab วินอะไรเงี้ยแล้วก็อีก 77% เป็นคนที่ จัดส่งพัสดุและก็อาหารนะฮะโดยที่ยานพาหนะถ้าเกิดแยกนะก็จะมี 64% ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็อีก 35% จะเป็น รถยนต์นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้คือเป็นยานพาหนะที่ใช้นะครับแล้วก็ ไม่ใช้รถคือเป็น Grab Walk นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกบริการหนึ่งนะ ทีนี้มาดูอันนี้ด้วยครับ อันนี้ครับ อันนี้นะครับก็คือ ถ้าเกิดแบ่งตามวัยหรือ generation เนี่ยก็คือGen Y ครับคนที่เกิดปี 1994 เนี่ย 1994 เนี่ย 48.5% เลย แล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็น Gen X นะครับเกิดปี 1960 ถึง 1979 แล้วก็ Gen Z Gen Z เนี่ยก็ จะรองมาคือ 1995 ถึง 2010 นะครับ แล้วก็มีอีก 1.5% จะเป็น Baby Boomer นะครับจะเกิดปี 1940 ถึง 1959 นะครับ อันนี้คือแบบตาม generation นะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของการรับงานดีกว่าว่าคนที่รับงานที่เป็นเต็มเวลากับ part time part time ทำงานมากกว่า part time ทำงานน้อยกว่า8 ชั่วโมงนะครับ 71% เลยแล้วก็เต็มเวลาเนี่ยทำงานมากกว่า8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย 29% นะครับถ้าดูเรื่องของปีที่เขาสมัครเนี่ยเขา สมัครน้อยกว่า6 เดือนที่ 44% เลยแสดงว่าใน6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาขับ Grab เยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งอาหารส่งของเนี่ยครับ หรือแม้ว่าขับ Grab แท็กซี่อะไรเงี้ย คนที่สมัครมากกว่า 5 ปีเนี่ย 2.5% ส่วนใหญ่เป็นคนที่ขับแท็กซี่อะไรเงี้ยแล้วก็อีก 8% นะครับอยู่ใน Grab เนี่ย ขับ Grab มาเนี่ย 3-5 ปีเนี่ย 8% นะครับแล้วก็ 1-3 ปี 26.5% เยอะนะครับ ก็คือคนที่ทำ Grab 1-3 ปีเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ คนที่ทำ Grab 6 เดือนถึง 1 ปี 29% ครับ มากที่สุดก็คือ 44% ที่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับนั่นหมายความว่า ช่วงนี้แหละสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้คนหันมามีอาชีพเสริมมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูจังหวัดที่มี partner มากที่สุดนะครับ partner Grab นะไม่ได้หมายความว่ามีคนเรียกเยอะสุดเลยไม่ใช่5จังหวัดก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นโคราชนะอันนี้เป็นของประเทศไทยนะนั่นเป็น จังหวัดที่มี partner มากที่สุด นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลของ Grab นะครับที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับมาจากข่าว PR นะ นี่ครับผม นะ นี่ฮะ ก็อันเนี้ยก็เป็น เรื่องราวนะครับของ Grab นะครับที่เอามาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของการส่งของ ส่งอาหารนะครับก็จะมี Grab ที่ขับแท็กซี่เนี่ย ขับวินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า จากสถิติเนี่ยคือผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะครับผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมีสถิติที่น่าสนใจคือ คน Gen X Gen อย่างผมเนี่ย ขับ Grab มากที่สุดนะฮะ แล้วก็จะมีคนที่เข้ามาสมัคร Grab ใน6 เดือนที่ผ่านมาเยอะที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะมี เป็นความเคลื่อนไหวของ Grab นะครับว่า มีคนที่เข้ามาสมัคร Grab เยอะขึ้นนะครับโดยข้อมูลจากข่าว PR ของ Grab นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูจออันนี้ดู นี่ฮะข่าวอันนี้นะครับเขาก็พูดถึงเรื่องของการ digital disruption นะครับก็พูดถึงเรื่องของ จริงมันเป็นข่าวของวันแรงงานนี่แหละที่เขาพูดถึงเรื่องของ partner คนขับแล้วก็คนที่รับส่งอาหารพัสดุนะครับ เขาบอกว่า ส่วนใหญ่อ่ะ 77% นะครับให้บริการส่งอาหาร Grab Food และบริการ Grab Express นะครับ 23% เนี่ยก็คือเป็น Grab Car Grab Taxi Grab Bike นะฮะแล้วคนขับรถส่วนตัวที่เป็น Grab Drive Car อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ คนที่ใช้รถจักรยานยนต์ในการรับงานเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ เนี่ย เยอะเลย 35% นะครับ แล้วก็ใช้ 64% ใช้รถจักรยานยนต์ 35% ใช้รถยนต์นะครับแล้วก็เดินเอานะครับเดินเอา Grab Food Grab Food Box มันใช้ว่า Grab Food Box นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่า ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเห็นผู้หญิงมาเยอะขึ้นละสำหรับ Grab นะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางในการสร้างรายได้นะครับ นี่ครับ มาเล่าให้ฟังจากข่าว PR นะครับ ขอบคุณมากครับ